อ่ะแล้วไปวัฒนา
วัฒนาเขาย้ายไปไงคนย้ายไงแต่ว่าที่กินส่งที่โรงเรียนเราไง พี่ชูนออกบอลเร็วพี่ผมเมื่อยแล้ว น้ำไม่มีเลย
อย่าไปพูดพี่พูดแล้วเดี๋ยวก็ลมเสียกันเอง
โดนสวนกลับมาเลย
นนน้ำในนะถังมีไหมขอขวดดิ
เขา
นน
เหมือนแรกอ่ะ เดินเลย เติมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ทำตาลาย คนละน้ำเลย
พี่ว่าแกทำสีผมมาใช่ไหมเนี่ย
ส่งบอลถูกก็ดีแต่หา ขับรถมาตึงเหี้ยเลย คิดอย่างเดียวว่าตรงไฟแดงเซเว่นแม่งมีด่านปะวะ ไม่เห็นไฟแป๊บๆหลอดเลย
ได้อีกทีหนึ่งพี่อีกสองทีอะไร
ให้ดิตรงไปแล้วให้ดิ
ได้อีกทีได้อีกทีนึง เฮ้ย
ให้ดิ
ไม่ได้แล้วเว้ยพี่ไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ค่อยมีบอลแข่งแล้ว เลยพี่ผมเพิ่งจะไปเล่นบอลเมื่อวานเนี่ยวันแรกเลย
นี่จะไปเตะตรงนั้นแล้วเปล่าล่ะ บอลของปลอม
เหมือนกัน ทีนี้เราพักดีกว่าถ้ามีอาวุโสให้ไปเดี๋ยว เอาจริงถ้ามีอาวุโสส่งได้เลยเดี๋ยวจริง ทีนี้ห้ามห้ามมาบอกว่ายกเลิกไม่เอา เอาแบบนั้นนายกใหม่ลูกพี่เรา
อ๋อต้องคุยแล้ว ต้องมีสามห้าด้วย
ใช่เพราะว่ายังไงก็ต้องมี
นั่น อาจารย์แนน เออเอออาจารย์แนน
เข้าเบานะเข้าเบานะอย่าเข้าแรงนะ
ระวังเจ็บระวังเจ็บ
เบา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 
เบาเบา
เบาเบาเบาเดี๋ยวเจ็บกัน เบาได้เบาน้อง
ได้ดับคืนด้วย
ตอนนี้เหมือนที่เป็นเรื่องที่จะมาเริ่มเล่นกันได้ไง ไอ้เที่ยวหรอกครับบางทีก็เข้าขาเข้าถูกไง มันผมเมื่อกี้เห็นไอ้แค่เพื่อนแล้วนะจะให้แล้วนะแต่เสียไปเสียอาจารย์
ถ้าเตะวันพุธอ่ะ จะได้ลงหนัง
ถ้าตกลงก็ตกลงกันน่าจะมามีคนอยู่พี่
อย่าไปวิ่งตามบอลดิเฮ้ยวิ่งออกหน้าไปเลยให้เขารับบอลกลับคืน
ถ้ามันไม่มีบอลแข่งแล้วก็น่าจะได้แล้วมั้ง
มาได้อยู่ เดี๋ยวก็ต้องบอกกันเลยตอนเลิกอ่ะ
ใช่
ตอนพุธมากัน
ไม่อย่าอย่าไปเอาเหมาวางไว้ตรงนี้สู้พร้อมและจองเร็วดีกว่าว่าจะเอาวันไหนก็ได้ภายในจันทร์อังคาร
ไม่เขาบอกบอกไว้ก่อนไงเราไม่ต้องจองก็ได้บอกไว้ก่อนว่ามีโอเคไหม
เราลง จะได้เลยวะ
ต้องถามเดียว
ไอ้คุณไปแล้วเลย
บอลลงดีจัด
ทุนมาเบอร์หกให้ทุน อย่าพวดอย่าพวด โอ้ยลูกนี้พ่อมันถ่ายทันไหมวะ มันไขว้แล้วสวยเลย
ไม่ชัดนะ
ยาว
นัดไปนู่น
ระวังระวังระวังนัดระวังนัดระวัง
เบานัดเบาเบานัด
ซ้ายแรงแรง
เฮ้ย
โอ้ยมีฟอร์มตัวนี้เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย
องออกองออกไปแล้ว
ทำไมไม่เอากระด้งมัดติดขามาด้วย
ทำอะไรหรอ
เอากระด้งเลยเหรอพี่
กระด้งเลย
ไม่มีสาวมาเชียร์เล่นไม่ออกเลยเว้ย ไม่ได้พี่ตุนอยู่นู่นเว้ย
แมนดึงไปเอาใกล้ๆหน่อยแมนดึงไปเอาใกล้ๆหน่อย
นี่พี่พี่ไม่ต้องยก
อย่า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 
โอ้ยสวย
เฮ้ยเข้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าเฉย
ไอ้ไอ้ตองแม่งงง
พ่อมันงงว่ะ
ไอ้คนยิงอะงง
อ่าพี่ตุน
แมนดึงไปเอาใกล้ๆหน่อยแมนดึงไปเอาใกล้ๆหน่อย
นี่พี่
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยสวย
เฮ้ยเข้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าเฉย
ไอ้ไอ้ตองแม่งงง
พ่อมันงงว่ะ
ไอ้คนยิงอะงง
ก็บอกอย่างนี้ด้วย
ลูกซ้อมบอกดีลูกซ้อมเลยลูกได้
ดูแลชื่นใจ
แม่ง
เดี๋ยวเขาลงแล้วเราไปถล่มคอมเมนต์กันด้วย
ทุนเข้าไปได้หน่อยทุน
อย่าลืมลงครับพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมรอถล่ม
ทุน
แม่ง
เนี่ย
ไม่เขาไปเล่นหลังเนี่ยพี่แหละเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วว่ายา
โมโหแล้วองค์เริ่มมา
พ่อเนี่ย
รองเท้าชมพูหมดลูกแล้ว
ไหนคุณปูไหน
หน้ารองเท้าใหม่เขา
สีส้มมีสีส้ม
ต้มต้ม
ต้มอ่ะ
ไอ้ตุ้ยตุ้ยถึงสีชมพู
คู่นี้ต้องไปยิงที่อะไรวะ
รู้แล้ว
โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนใน
พรสวรรค์
ห้วยโจก
บ้านพรสวรรค์
เฮ้ย
เก้าร้อยแบงค์
ยิงยาวเลย แล้วกูกูกูเห็นกูเห็นตั้งแต่เล่นมากูเห็นกูเห็นเนี่ยสวยสุดแล้ว ให้นี่แหละง่ายๆนี่
บ้าน
เบิร์ดสังเกตดูเดี๋ยวนี้แกจ่ายขาดตลอดเลยน้ำหนักอะ
บ้านพรสวรรค์
พลิกตูน
เออตะวันพอสวรรค์ ไอ้นั่นมันแย่งซีนใหญ่ ให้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 น้องมันไปของมันได้
ไหนวะ
ให้แล้วก็หลบด้วยไม่ใช่ว่าให้แล้วไปขวาง
อาจารย์แมนไม่มั่ว
ไปขวางเขาแล้วก็มาถามอะไรวะ
เออ คืนคืน
พี่ทุนนะพี่ทุนพี่ทุน
เขาบอกว่าอย่าพี่พูดบอกว่าอย่าส่งมา
เหรอ
ชอบเลยอย่าอย่า
ระวังระวัง
โอ้ยนัดมันไล่เตะดีที่หายวันนี้วะ
เออ
ไหลแถวสองยิงน้องสวยกว่า
สวย
ง่ายหนู
อ้าวอ้าว
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
แกไม่เงยหน้าเลยเขาส่งบอลให้
ไอ้เจ๊กเขาไม่มีใครเข้าวะ ไม่มีใครเข้าบอลเลยวะ เขาไม่เดินกันเหรอสู มาแล้วมันโดน
ไม่ออกไม่ออก
อาจารย์แมน
เฮ้ย
โอ้
เอ
ยก้ลางอีก
ย
เฮ้ยมันมันยิงให้เทศบาลได้แชมป์ได้ไงวะกูงงว่ะ
มันโฟกลูกนั้นน่ะ
คนเดียวคนเดียว
เออ
เออขาด
ขาดเคลียร์ไปเลย
วะนัดเห็นลำดัง
ยาวมายาวไป
มองให้ดีที่สุด เออ ไอ้ถอยออกไปถอยออกไป ถ้าน้องให้ไม่ได้ก็จะให้ใกล้ๆนะ
โอ้ผิดฟอร์มแล้วว่ะ
ตามให้ ลายให้ ถ้าตองลงไปเอาเร็วกว่านี้เขาอาจจะให้ ตอนต้องแบกพี่เขาด้วย
ค่าเฉลี่ยขึ้นห้าเองครับ
วิ่งวิ่งวิ่งหน่อยลูกวิ่งฉีกหน่อย
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบเต็มสิบ
เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้
สวยสวย
สวยนะเนี่ยสวยนะ
อย่านะ
พลิกไปฝั่งโน้นพลิกไปพลิกไป
เพื่อนเอาบอลน้อยเวลาน้องมันได้เนี่ยเออขยับเอาบอล มาเข้ามาใกล้ๆเอาบอล
เปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ดีดีคนเดียวคนเดียวเคลียร์เคลียร์ ระวังน้องระวัง
ระวังเจ็บระวังเจ็บ
ระวัง
น้อง
ระวังเจ็บระวังเจ็บ
ระวัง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 
ระวังระวังระวัง เอาเสียมาเจ็บอย่าเข้าครับอันตราย
แก่แก่ช้าหน่อยน้องคนแก่ช้าหน่อยระวัง
เดี๋ยวเจ็บกัน
น้องโดนเตะขอโทษพี่เขาด้วย
ก็กลาง
ดูดูตอนดู ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
แกเป็นทรงนี้พี่แล้วเวลาวิ่งแกก็จะหยอกหยอกเฉย
อ่ามันดู
ยิง
ไปเองตอง
โอ้วิ่งวิ่ง
แล้วเวลาไล่บอลจะไล่แค่หน่อยเดียวสองเก้าเลย
เอออย่าแย่งกันน้อง
เออ
โอ้มันเยอะเกิน ทุนไปที่ทุนนู่นพี่ของมึงอยู่นู่น โอ้มึงมารออะไรตรงนี้แล้วมึงจะเอาบอลขึ้นไปอีก
ให้ทูนไปเลยเออ ทูนกระชาก
กดดันกันเหรอ
โอ้โห โอ้โห
มันจะเล่นดูว่ามันจะเล่นอย่างนี้
เอาไปทำไงทำไง
ไป เอ้ย
โอ้แบกสาม
อย่าอย่า
เอ
ครับโอ
เดี๋ยวเจ็บ้
อ
วันนี้นะ แมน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 ลูกเมื่อกี้แมนไม่ต้องไปนะแมนนะแมนต้องยืนเอาคุมที่นะเพราะว่าไอ้นะไอ้
ทีละเจ็ดร้อยอ่ะพี่ สิบสี่คน
มันไล่อยู่อ่ะ
คนละ ห้าสิบบาท
ตีไปห้าสิบบาท
ตรงนั้นมันตันเข้าไปทำไมวะนี่นี่นี่ตรงปูนนี่โล่งๆนี่แหม่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
พอนัดพอนัดพอพอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ สวย ตามสองเก้าอยู่เนี่ยสังเกตด้วย มันเหมือนเออแล้วทำมันวิ่งย่อยๆไปเฉย
พอเปลี่ยนเทนเปลี่ยนเกมเปลี่ยนแกนเปลี่ยนแกน
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
เราอีกแล้ว มีมีเสียง ผมเข้ากล้องไหมเนี่ย
เข้าเข้า
เข้าหมด
เรื่องมันไม่เปิดดูเวรเลย
กลัวกลัวกลัว
คนถ่ายก็ยังเข้าเลยเนี่ย
ซ้ายถูน่ะเออ
ไปยิงครับดึงก่อนครับ
ให้ให้ให้
พี่ออมถอยมาพี่ออม้
สองพันโอ อยู่ซ้ายดู
มาถึงอ่ะมันเป็นทีมทีมเดียวกัน เสื้อส้มกูอยู่ ไม่เห็นสักคน
โลต้อง
เพราะคนสองคนตรงนู้น
อ๋อ
สวยแล้ว เป็นมวย สับแล้วครับซ้ายครับ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เวลายิงน่ากลัวชิบหายมันเตะแรง
เออครับผมเอา เดินที่ได้อย่าถอยหลังดิพื้นที่มันเยอะ ให้แบบเสี่ยงเจ็บมาเลยเลย เฮ้ย โอ้ย
เกือบ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย ดึงสติพี่กลับมาหน่อย ดูจิ้มเนาะ เดี๋ยว
จะขึ้นไปหมดลงมาลงมาเราไม่ต้องตามบอลหรอกเล่นกับพื้นที่เอา
บังบังเอาบังเอา บังไว้บังไว้บังไว้
หน้าซ้ายว่างหน้าซ้ายว่างซ้ายว่างซ้ายว่าง
ตองดึงมาตอง
โอ้เจ็บลงเจ็บ
ระวังเจ็บ ไปเอากระบองกับแกดิ ฝัง
หลังได้เจ็บหลังนะพี่
เออ
แล้ว
ไป โอ้ย
มัน
จุนไม่ต้องกลัวเราจุนฟิตอยู่แล้ว
แล้วลูกเนี่ยมีไปคัดยังไม่แต่กูตามทันไม่เหรอว่าอะไรเนี่ย อย่าเข้านะดึงจังหวะไว้เออ
อืมต่อเวลาสามหนึ่งสาม
ลงมาลงมา
เกือบเป็น
สอง
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย
เรื่อง
ปล่อยเลยจ่าเอาอยู่จ่าเอาอยู่
สายสายเออ
มึงดูสายตา
เฮ้ย
ตองพ่อมึงลบออกอยู่แล้วรูปเนี้ย
<laughs>
ระวังระวังระวัง ปัดเลยหมุนใส่
โอ้ระวังระวัง
ที่มันที่มันเปิดประตูออกมาออกลองเลิงหันหน้าไปทางเวที
โอ้ยไม่ใครเขาว่าอะไรเราพี่หรอกถ้าพี่ไม่ยกขวดเหล้ามาด้วยอ่ะ
เออไม่เอามา
ถ้ายกออกมาเนี่ยเขามองแล้ว
ถ้าเป็นลังนี่ไม่แน่ ยกอะไรอะนะ
ดีคนเดียวคนเดียว เยอะเยอะเยอะเก็บไว้ก่อน
หากินมากพี่
สาย
เฮ้ย
เป้ย
จ่ายดิพี่คุณอ่ะเออ
ให้พี่กุลดิเฮ้ย
เอ
จ่ายดิ
้ย
นี่ก็ยืนรออยู่เลย
เออมันไม่จ่าย
เป้ยกินเหล้าพวกนี้แก่เร็วดิ
จริงไหมเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่แก่ลงเยอะเลยนี่
ผมก็ว่างั้นแหละจริงๆ
เออว่ะเฮ้ยสงสัยต้องเลิกแล้วว่ะ
ยิง
ไม่ดีกรีมันยิ่งสูงยิ่งแก่เร็ว
ไม่ลงครับ เล่นเลย
ถึงก่อนพี่แดง
น้องมันก็บอกกัน
ได้ได้ได้แต่พี่จุ๋มก็เล่นได้
เจอเราใช่ไหม แค่เจอเรา
ระวังระวัง
อาการนั้นลุกไปหน่อยดิ นัด หลัง
ลูกดิ๊กลูกดิ๊ก
น้องเหรอ
เอาลูกดิ๊กหรือเอาเอาเอาการ์ตูนไหมแม่เอาเนาะ
น้อง น้องกูตกใจอีกว่าเฮ้ยเฮ้ยไปเตะให้ทีมกระเทยหรือเปล่า พวกกูเอ้ยอาจารย์กรถามผมตื่นเช้าอาจารย์กรถามเฮ้ยไปเตะให้ทีมกระเทยเหรอวะ
มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มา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 งี้เดี๋ยวผมนั่งงี้
ไปมันสวยของ
เนี่ย เอาเอาวิดีโอนะสิบห้าวิ อยากเอาอะไรมาห้าวิหนึ่งสองสาม
เรียบร้อย
สาม
เรียบร้อย